สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็น อี พี ฉบับปัจจุบันวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อี พี นี้ทุกรายการ สี่ร้อย บาทนะคะ ทุกรายการ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่รายการเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ สี่รายการ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เบอร์ติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ ใช้เบอร์โทรเดียวกันนะพี่นะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทร พร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มีสองช่องทางให้พี่ๆเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะ หนึ่งรายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ น้องจะส่งของทุกวันนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ มาค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ สี่ร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ สี่รายการเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ด้านข้างค่ะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่สองนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามค่ะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด อี พี ไม่ผิดพลาดรายการนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระปิดตานะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ องค์นี้รายการที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ พูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ อ่า องค์นี้สำหรับรายการที่หกค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ หนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ สี่รายการ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญพระพุทธชินสีห์นะคะ สองสี่สี่ศูนย์ค่ะ พูดคุยเจรจากันก่อนได้นะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ น้องเป็นคนตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่ๆนะ รายการที่สิบสี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นพระปิดตาค่ะ มีรอยจานล้อมรอบองค์นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ด้านหลังค่ะ รอยจานยันแน่นๆนะคะพี่ๆ ด้านข้างนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ สองสี่หกศูนย์ค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ ด้านข้างค่ะ สำหรับรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ สี่รายการ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มีสองช่องทางให้พี่ๆเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะ สะดวกแบบไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องได้นะคะ จะปิดด่วนโทรสายด่วนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะพี่นะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ โอเคได้ค่ะ พี่วางได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ สองห้าหนึ่งสามนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมลงยาหน้ากากทองค่ะ เหรียญลงยาหน้ากากทองรายการที่ยี่สิบนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาหน้ากากทองค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาหน้ากากทองรายการที่ยี่สิบสามค่ะ สองห้าศูนย์เก้าค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เหรียญพระครูรัตนวิมลค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เหรียญพระครูรัตนวิมลนะคะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการด้วยกันนะคะ รายการละ สี่ร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ตลอดทั้ง อี พี นะคะ สี่ รายการเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข อี พี ตามด้วยหมายเลขรายการนะพี่นะ พูดคุยเจรจากับน้องก่อนได้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจน น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ